ร้องท่องแดน จับเวลาค่ะ
กินอาหารปลากันเถอะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการร้องท่องแดน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปร้องย้อนรอยกันที่ตลาดน้ำอโยธยาค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราสุดพิเศษมากๆเลยค่ะทุกคนขอเสียงปรบมือให้กับโอนี่นิชากรค่ะวู้ เย้
ร้อนมาก สวัสดีค่ะโอนี่นิชากรค่ะทุกคน
เย้
ตัวนี้เนี่ยดีใจมากเลยที่ได้แบบเป็นผู้มาทำ challenge ในรายการนี้ได้ข่าวว่า2
อือหือ
EP แรกเนี่ย
ค่ะ
เลิศปังมากเลยอ่ะเพลงอ่ะใช่ไหม
เออก็นิดนึงอ่ะ
โอ้ย
ให้ยอดวิวเป็นคำตอบนะทุกคน
โอ้ยรู้สึกกดดันแล้วอ่ะ
กดดันอะไรกันคะโอนี่คือแบบได้ข่าวว่าโอนี่เนี่ยทั้งเรื่อง skill การร้องการแต่งเพลงเนี่ยไม่แพ้ผู้ทำ challenge 2 EP ก่อนหน้าเลย
อ่า
ระดับนี้ ไม่น่ากดดันแล้วทุกคน
งั้นโอเคงั้นก็ไม่กดดันแหละต้องโชว์ให้เด็กมันดูแล้วปะ
แต่ว่าดูเหมือนแบบว่าผู้ทำ challenge ของเราเนี่ยนะคะจะแบบว่า พร้อมเหลือเกินกับการทำ challenge เนาะแต่ก่อนที่เราจะทำ challenge กันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกติกากันก่อนดีกว่าค่ะขอแอบกระซิบว่ากติกา EP นี้นะคะพิเศษสมเป็น EP สุดท้ายจริงๆค่ะไปดูกันเลยไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยไปดูกันเลย
ไปดูกันเลยไปดูกันเลยไปดูกันเลย
กติกามีอยู่ว่าจับเวลา 10 นาที และสุ่มบิดเพลงผ่านวงล้อคำบังคับอโยธยานะจ๊ะ และสุดท้ายประโยคเด็ดเด็ดจากคนในตลาดนมเฮ้ย
บอกแล้วว่ากติกา EP นี้เนี่ยพิเศษสมเป็น EP สุดท้ายจริงๆค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราให้โอนี่ส่งบีทเลยมา
มา
ขอเบอร์ตัวช่วยค่ะ
ว้าว
มาโอนี่
ตื่นเต้นอ่ะ
กดได้เลยค่ะ
1 2 3สาธุ
โอ้ยมีการไหว้เกิดขึ้นนะทุกคน ตอนนี้มันเงียบแล้วใช่ปะไม่ใช่ยัง
เลขสวยไหมอ้าว
คุณโอนี่ได้เป็น beat ที่1นะคะทุกคนค่ะ beat แรกค่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะว่า พิเศษกว่ากติกาไหมไปกันเลย
โอ้
หวานมาก เป็นไงโอนี่หลังจากที่ฟัง beat เนี่ยง่ายไหม
จะบอกว่ายากหรือง่ายเนี่ยไม่รู้แต่ว่ารอให้ทุกคนเนี่ยไปรอฟังเอาเอง
เอาสิบอกเลยนะคะว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้ความมั่นใจเต็มร้อยทุกคน
ให้120เลยเพราะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนมั่นใจมาก
คือมั่นใจขนาดเนี้ยโอนี่แบบแต่งเพลงบ่อยเลยใช่ไหม
จะบอกว่าแต่งบ่อยไหมมันก็ไม่เชิงอะค่ะเพราะว่าแบบคือตัวเราเองอะเป็นคนชอบฟังเพลงอยู่แล้ว
อือหือ อ่ะ
แล้วก็เรารู้สึกว่าเราอะอยากมีเพลงของตัวเองบ้าง
อ่า
ก็เลยแบบเริ่มจากแบบมองแบบสิ่งรอบตัวนี่แหละแบบเอามาเขียนเขียนเขียนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เริ่มจากสิ่งใกล้ตัวเรื่องที่เราพบเจอมาเอาเรื่องใกล้ตัวเนี่ยมาเขียนเป็นเพลง
อ่าคือมันแบบมันจะ flow เลยใช่ไหม
ใช่ มันจะ flow เลย แนะนำสำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าใครที่แบบว่าเริ่มแต่งเพลงจริงๆเนี่ยควรเอาจากสิ่งรอบตัวก่อน ถ้าเราไปเอาเรื่องไกลตัวเลย หรือว่าเรื่องที่เราแบบไม่ใช่ในชีวิตประจำวันเราอะเราจะแบบว่ารู้สึกว่ามันไกลเกินอะมันจะแบบแต่งยากอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 โอ้โหทุกคน trick ดีๆจากโอนี่นิชากรค่ะประมือ
แต่ว่าโอนี่อยากจะบอกก่อนเลยนะว่าโอนี่น่ะไม่เคยไปตลาดน้ำอยุธยาเลย
อือหือ จริงเหรอ
จริง
เฮ้ย Amazing มาก
เพราะว่าแบบว่าปกติอะเราอะชอบไปทะเลมากกว่าแล้วก็แบบไม่เคยไปเที่ยวที่ที่มันที่แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม ที่เที่ยวแบบวัฒนธรรมดั้งเดิมอ่า
อ่า เออวันนั้นด้วยความที่เราแบบวัยรุ่น Gen Z อ่ะ
อ่าวัยรุ่น Gen Z โอเค
วัยรุ่น Gen Z มันก็ชอบไปแบบพื้นที่ที่แบบเขายอดฮิตกันอะเนาะ
get อะ อ่า แสดงว่าแบบเพลงวันนี้จะต้องพิเศษมากเพราะว่ามันคงจะเป็นเหมือน first impression ระหว่างโอนี่กับตลาดน้ำถูกไหม
คิดว่าคงเป็นแบบนั้นแหละค่ะคุณฟ้าเพราะว่า
อือหือ
ก็แอบตื่นเต้นไม่รู้ว่าจะไปที่นั่นแล้วจะเจออะไรบ้างเออ
อ่า
อ้าวอันนี้ถึงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อู้
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้วเออเดี๋ยวเราจอดรถแล้วเดี๋ยวลงจากรถกันค่ะเอานี่เดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยเดี๋ยวเรา เดินสำรวจกันก่อน
ได้เลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเดินดูตลาดกันเนาะเดี๋ยวมาขอ keyword จากคุณแม่กันก่อนนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ขายนี่โรตีสายไหมนะคะอร่อยมากเมื่อกี้ชิมแล้วอ่า
ใช่ค่ะของอยุธยาฉันรักอยุธยาค่ะ
อ่า
เฮ้ย
อุ้ย keyword คุณแม่
เออไม่คุยกันได้
ค่ะ
หนูได้พอดีเลยเมื่อกี้คำเมื่อกี้คุณแม่พูดว่าอะไรนะคะ
ฉันรักอยุธยา
เออ
งั้นเอาคำนี้เลยไหมโอนี่
ได้ได้โอเค
อ่างั้นโอเคขอบคุณคุณแม่นะคะขอบคุณค่ะที่ทุกคนอร่อยจริงๆนะเนี่ย
ขอบคุณนะคะคุณแม่ ฉันรักอยุธยา
ค่ะ
เอ้ย เต็มปากเต็มคำ
คือเราก็เดินสำรวจกันมาพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวถามโอนี่ก่อนดีกว่าหายตื่นเต้นยัง
ยังอุ้ย
ตอนแรกยังมั่นใจอยู่เลยทุกคนคืออะไรอ่ะ
มันก็ยังตื่นเต้นแหละแต่ว่าความมั่นใจเนี่ยให้120เหมือนเดิม ใช่ไหมล่ะ
บอกแล้วทุกคนว่าคนนี้ต้องจับตามองดีๆอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาให้โอนี่ทำ challenge กันเลยดีกว่าดีไหมดีไหม
อู้ เอาเลยเหรอเริ่มแล้วเหรอโอ้ย
<laughs> ก็เดินมาสักพักนึงแล้วเนี่ยเหงื่อตรงเหงื่อแตกไปหมดแล้วเนี่ยต้องทำแล้วแหละ
โอ้ใช่อะไร
challenge อ่ะเนาะ
โอเค
งั้นก็5 4 3 2จับเวลาค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเขากำลังใช้สมาธิของเขาอยู่ ตั้งใจมากอะทุกคนคือลุ้นเลยว่าเพลงวันนี้จะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าโอนี่เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าไม่ธรรมดา คนเขาเงียบมากจนเราไม่กล้าพูดเสียงดัง จนตอนนี้กลายเป็นว่าเราได้ยินเสียงเพลงจาก ลานการแสดงเลยอะความที่แบบลานการแสดงเราอะมันห่างกันมากเลยอะ
อุ้ยมาน่ากลัว โยเทีย โยเทีย
ก็ตอนนี้นะคะระหว่างที่รอโอนี่แต่งเพลงเดี๋ยวเรามาให้อาหารปลารอกันค่ะ10 บาทเองอะทุกคนนะขอแกะก่อน ให้ทุกคนเนาะให้อาหารน้องปลากันนะคะ อุ้ยน้องกินเร็วมากน้องกินเร็ว เดี๋ยว
ฮะ
อันนี้รู้ตัวยังว่าแบบ5 นาทีอะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้อีก2 คำจบ
ฮะ
จริง
เพิ่งผ่านไป5 นาทีเนี่ยนะ
ใช่แค่5 นาที
ทุกคน คือไม่รู้จะอึ้งอะไรเลยระหว่างที่ปลาตัวใหญ่มากกับ อีก2 คำจบผ่านไป5 นาที
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนรอฟังได้เลยก็ชิวๆเนาะ
ชิวๆแล้วเอาไปเลย
ไป กินอาหารปลากันเถอะ
ให้อาหาร
เออให้อาหารปลา
<laughs> วันนี้
อะไรอ่ะ
5
เฮ้ย
4
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้วตกใจหมดเลย
3อ๋อ 2 1อ่ะเอามา
เสร็จแล้วค่ะ
เก็บเพออะไรเพอ
ใช่กำลังเพลอเลย ใช่
อ๋อคือ feel มันได้ใช่ไหมตอนนี้เสียงดนตรีแบบว่าจาก
อืม
ลานการแสดงเนาะเสี
ใช่ มัน
ยงเพอมาก
มันรู้สึกว่าทำให้เราเหมือนรู้สึกว่าแบบ เราลึกชาติได้ว่าเราอ่ะเคยมานั่งกับใครสักคนหนึ่งตรงนี้
โอ้ my gosh ทุกคนค่ะโอนี่ถึงกับระลึกชาติเลยอ่ะ
จริง
โอเคตอนนี้โอนี่น่าจะเพ้อจริงแล้วอ่ะ
ๆอ่ะโอเค
เดี๋ยวเราไปดูเนื้อเพลงที่โอนี่แต่งกันเลยดีกว่าค่ะบา
ไปกันเลยค่ะ
ย โอเคค่ะก็ถึงเวลาที่ทุกคนนะคะจะได้ฟังเพลงเพราะๆจากโอนี่แล้วเอาจริงๆคือแบบว่าตื่นเต้นแทนคนแต่งเหมือนเป็นคนแต่งเองเพราะว่าอยากรู้ว่ามุมมองวัยรุ่น
อืม
Gen Z กับแบบตลาดน้ำดั้งเดิมอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงอ่ะ
แน่นอนคุณฟ้าจะบอกเลยนะว่าตอนเนี้ยพร้อมโชว์มากๆพร้อมโชว์แล้วตอนเนี้ยอ่ะเตรียมพร้อมเลย
อือหือ อ่ะงั้น Music on ค่ะ
ฟังเสียงแม่ค้า เรียกร้องขานขายของดี ลำคลองแม่น้ำมีผู้คนมากมายจากแดนเหนือใต้ ก๋วยเตี๋ยวเรือนี้ของดีอโยธยา กุ้งแม่น้ำเผา โรตีสายไหมก็มา ล่องเรือลอยไปบนสายน้ำที่มีเพียงแค่เรา ยังจำได้ไหมสายทานรุ่งเรืองมากมายหมื่นแสน กลายเป็นตำนานหวนคืนเรื่องราวรักนิรันดร์กาล จะกี่ชาติไหนฉันขอให้เธอไม่มีวันลืม บทเพลงเพลงนี้นั้นเกิดขึ้นมาด้วยความตั้งใจ เหมือนโชคชะตาทำให้ฉันรักอยุธยา
โอ้โหเพราะมากทำได้ไงเป็นใครเนี่ยตบมือค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะคือมันมาที่ใหม่ๆมันก็แบบตื่นเต้นด้วยแหละ
อืม อ่าเข้าใจเข้าใจ
มันตื่นเต้นแล้ว แต่ว่าด้วยความตื่นเต้นเนี่ย มันก็มีไอเดียเข้ามาในหัวเยอะ
อ่า อ่าเออ
พอมีไอเดียเข้ามาในหัวเนี่ย มันก็เลยทำให้เราอะคิดออก ก็เลยกลายเป็นว่า ก็แบบแต่งออกมาอย่างที่เห็นทุกคนเห็นนะคะก็แบบหวังว่าทุกคนจะชอบอ่ะ
เยี่ยมมากเลยอะ อย่างนี้ต้องมีซีซั่น2แล้วไหมผู้จัด
เอ้ย
เอ้ยเออ
จะมีไหมนะ จะมีไหมนะ
แล้วก่อนที่เราจะโบกมือลากันนะคะเดี๋ยวให้โอนี่เนี่ยฝากช่องทางติดตามหน่อยค่ะ
ก็ช่องทางการติดตามนะคะ ayoxn.y นะคะ ทุกคนตามนี้เลย
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้วันนี้นะคะขอบคุณโอนี่มากๆเลยนะคะที่มา
ขอบคุณค่ะ
ร่วมสนุกกับเราเนาะแล้วก็ขอบคุณคนดูนะคะ ที่อยู่กับเราเนี่ยจนจบคลิปเลยเนาะแล้วก็อยู่กับเราจนถึง EP ที่ 3 แล้วนะคะ ก็คือ EP สุดท้ายนั่นเอง หวังว่ารายการของเราเนี่ยจะเป็นรายการที่ทำให้ทุกคนนะคะ มีรอยยิ้มนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยได้ย้อนกลับมาดูบ่อย ๆนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย เจอกันค่ะ
ย